คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมพวกเราทุกคนถึงชอบไม่มั่นใจในตัวเอง และทำไมเราถึงแบบเลือกที่จะไม่มั่นใจในตัวเอง แทนที่จะเลือกมั่นใจนะผมทำไมพวกเราทุกคนชอบเอาตัวเองลดทอนสิ่งที่ตัวเองควรจะมั่นใจลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเราไม่เคยมั่นใจในบุคลิกของตัวเอง เราไม่เคยมั่นใจในตัวตนของตัวเอง เราไม่เคยมั่นใจในคำพูดของตัวเอง เราไม่เคยมั่นใจในการกระทำของตัวเอง และเราก็ไม่เคยมั่นใจในความพยายามของตัวเอง คุณเคยคิดไหมครับ ถ้าไอ้สิ่งเหล่านี้ มันไม่มีความมั่นใจเลยเนี่ย แล้วมันจะมีโอกาสเกิดสิ่งดีๆให้กับชีวิตคุณมากน้อยแค่ไหนครับ ถ้าคุณไม่มีความมั่นใจเลย แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่มันจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นได้ในชีวิตของคุณ เพียงแค่คุณบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยอย่าไปมั่นใจเลย เฮ้ยอย่ามั่นใจเกินไป และแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่คุณอยากจะได้หรือสิ่งที่คุณต้องการ มันก็จะไม่มาถึงคุณสักที แล้วคุณก็จะไม่มีทางสัมผัสกับคำว่า สิ่งดีๆ เพราะว่าถ้าคุณเลือกที่จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยอย่ามั่นใจเกินไป เฮ้ยกลัวไว้ก่อน เฮ้ย กังวลไว้ก่อน เลือกที่จะกลบเกลื่อนความมั่นใจ เพราะว่าเรานั้นกลัวแค่นั้นเลยครับ การที่เรานั้นไม่มั่นใจ มันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยกลัวความล้มเหลว การที่เรานั้นไม่มั่นใจทำอย่างงู้นไม่มั่นใจพูดจาอย่างนี้ไม่มั่นใจเป็นตัวเอง มันเป็นเพราะว่าเรากลัวคนอื่นไม่ยอมรับ เรากลัวการเป็นตัวเอง เพราะว่าคนอื่นเนี่ย อาจจะ ไม่เห็นด้วยกับการที่เรานั้นเป็นตัวเอง เผลอๆก็อาจจะไม่ยอมรับ แต่ถ้าคุณคิดดูดีๆแล้วเนี่ย ไอ้การที่คุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอย่าไปมั่นใจเลย อย่าเอาความมั่นใจใส่ตัวเองให้มันมากนักเลย สุดท้ายสิ่งที่มันได้กลับมา มันกลับเป็นสิ่งที่มันแย่ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณนั้นไม่อยากจะสัมผัสเลย แต่ถ้ากลับกันนะผม ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร จะพูดอะไร จะเป็นตัวเองขนาดไหน แล้วถ้าคุณมั่นใจ ขอแค่คุณมั่นใจ แน่นอนว่าต่อให้คุณเป็นตัวเอง แล้วมันอาจจะทำให้คนอื่นเขาไม่ชอบคุณ แต่อย่างน้อยเมื่อคุณมีความมั่นใจ คุณก็สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเลวร้ายเนี่ยให้กลายเป็นดีได้เสมอ เพราะว่าชีวิตเรานะครับผม อาวุธลับนะผมที่มันจะต่อกรกับสิ่งชั่วร้ายแล้วก็สิ่งร้ายๆที่เราไม่ชอบได้ดีที่สุดเลยก็คือความมั่นใจ เพราะเรามั่นใจว่า เส้นทางเนี้ยมันเป็นเส้นทางของเรา ถึงแม้คุณจะเจออะไรต่างๆมากมาย แต่คุณเชื่อ คุณมั่นใจว่าเส้นทางเนี้ย มันใช่สำหรับคุณ และแน่นอนนะครับว่าถ้าคุณมั่นใจเนี่ย มันก็จะเกิดพลังงานบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยเชื่อว่าสิ่งนี้มันดีที่สุดสำหรับคุณ แล้วมันก็จะเป็นสิ่งดีที่สุดสำหรับคุณจริงๆ คุณนึกภาพออกไหมครับ แต่ถ้ากลับกันถ้าคุณนั้นไม่มีความมั่นใจอะไรเลย ไม่มีความมั่นใจที่จะทำอย่างนี้ ไม่มีความมั่นใจในการเป็นตัวเอง ไม่มีความมั่นใจในความคิดของตัวเอง ไม่มีความมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง สิ่งสุดท้ายไอ้สิ่งที่คุณกังวลไอ้สิ่งที่คุณกลัวมันจะกลายเป็นจริงขึ้นมาทันที เพราะว่าคุณไม่มั่นใจ คุณไม่เห็นว่าคุณควรจะได้อะไรและคุณก็ไม่มั่นใจว่าเส้นทางนี้มันจะเป็นไปยังไง เมื่อคุณไม่มั่นใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกังวลมันล้วนเกิดขึ้นจริงทั้งสิ้นนะแต่ถ้าคุณมั่นใจ คุณเปลี่ยนจากพลังงานลบมาเป็นพลังงานบวก ที่คุณนั้นส่งเสริมเส้นทางของคุณมันกลับเจอสิ่งชั่วร้ายเหมือนเดิมครับมันกลับเจอสิ่งแย่ๆเหมือนเดิม แต่สิ่งที่คุณจะได้ก็คือยิ่งคุณเจอคุณยิ่งเชื่อยิ่งคุณเจอคุณยิ่งมั่นใจว่าเนี่ยแหละมันใช่แล้วเนี่ยแหละเรามาถูกทางแล้ว เฮ้ยเราเจอปัญหาเนี่ยเรามาถูกทางแล้วถ้าคุณมั่นใจคุณก็จะเชื่อไปในลักษณะนี้เพราะว่าความมั่นใจ บางทีถ้ามันมีเยอะไปมันก็ไม่ดีแต่ถ้าเราไม่มีเลยเนี่ยแน่นอนว่าอันนี้ก็คือแย่แน่นอนเพราะว่าถ้าคุณไม่มีความมั่นใจกับตัวเองเลยสิ่งที่คุณจะได้แน่ๆก็คือความกลัว และสิ่งที่คุณกลัวมันจะเป็นจริงและถ้าสิ่งที่คุณมั่นใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณกลัวแน่นอนนะครับว่าไอ้สิ่งนั้นเนี่ยคุณจะทำมันอย่างไม่กลัวอีกต่อไป นะผมสำหรับใครนะผมที่คิดว่าตัวเองเนี่ยชอบกลบเกลื่อนความมั่นใจของตัวเองคิดว่าตัวเองเนี่ยต้องแบบกลัวๆกังวลไว้ก่อนคือแบบพยายามหลีกหนีความจริงอยู่ตลอด มันก็คือเป็นในลักษณะนี้จริงๆครับการที่คุณนั้นกลัวการที่คุณนั้นกังวล การที่คุณนั้นไม่มั่นใจมันเป็นเพราะว่าคุณนั้นไม่อยากเจอกับความจริงแค่นั้นเอง และการที่คุณจะมั่นใจได้เนี่ยคือคุณต้องถามกับตัวเองนะครับว่าถ้าคุณไม่มั่นใจในสิ่งไหนแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสทำให้สิ่งนั้นเนี่ยมันดีขึ้นได้หรือเปล่า ถ้าสมมุติคุณไม่มั่นใจในการทำสิ่งนี้ คุณไม่มั่นใจในการลงมือทำอันนี้และการที่คุณไม่มั่นใจเนี่ยมันจะส่งผลดีอะไรกับชีวิตของคุณบ้างมันจะส่งผลดีอะไรต่อชิ้นงานชิ้นนี้มากมันจะส่งผลดีอะไรต่อสิ่งที่คุณทำบ้างแล้วคุณจะได้อะไรจากความไม่มั่นใจอันนี้ก็คือผมอยากให้ถามตัวเองนะผมนั่นก็คือประเด็นที่1ประเด็นที่2นะผมอยากให้คุณนั้นถามตัวเองต่ออีกครับว่า ถ้าคุณนั้นมั่นใจสิ่งนี้เกินไปสิ่งไหนที่มันมีโอกาสจะล้มเหลวบ้าง และสิ่งไหนที่มันจะมีโอกาสที่ทำให้คุณเนี่ย กลัวบ้าง ถ้าคุณนั้นมั่นใจสิ่งนี้นะแล้วคุณลองถามกับตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเรามั่นใจสิ่งเนี้ยเรามั่นใจที่จะเดินไปทางนี้เรามั่นใจที่จะทำตัวอย่างนี้เรามั่นใจที่จะมีบุคลิกอย่างนี้และสิ่งไหนที่มันจะมีโอกาสลดทอนเราได้บ้างแน่นอนครับเมื่อคุณคิดโอกาสที่มันแบบจะลดทอนศักยภาพของตัวคุณออกมาคุณก็จะเข้าใจแล้วนะครับว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันมีโอกาสลดทอนความมั่นใจของคุณ และแน่นอนนะครับว่าถ้าคุณมีความมั่นใจถ้าคุณเห็นความจริงอะไรบางอย่างว่าสิ่งนี้ มันมีโอกาสลดทอนชีวิตของคุณสิ่งนี้มันมีโอกาสลดทอนความพยายามของคุณ เมื่อคุณแบบมีช้อยอะไรมากมายที่มันโยงใหญ่ถึงสาเหตุได้เนี่ยแน่นอนว่าคุณก็จะยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าคุณโอบรับความจริงแล้วว่า การที่คุณนั้นลงมือทำ ไม่ค่อยได้เนี่ยการที่คุณนั้นชอบผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยการที่คุณนั้นไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองการที่คุณนั้นไม่ค่อยมั่นใจในความสัมพันธ์ไม่ค่อยมั่นใจในคำพูดไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองในลักษณะไหนก็ตาม มันเป็นเพราะว่าคุณนั้นพยายามหลีกหนีสิ่งนี้ แน่นอนนะครับว่าถ้าคุณกล้าเผชิญกับความจริงตัวต่อตัว คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม และความมั่นใจที่มันมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยแหละ มันจะเป็นทางเปิด ให้คุณนั้นกล้าทำอะไรใหม่ๆ แล้วเมื่อคุณกล้าทำอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ มันก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ มันง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้เลยครับ บางครั้งเนี่ยเราหลีกหนีความจริง บางครั้งเนี่ยเรากลัว บางครั้งเนี่ยเราก็แค่บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยอย่ามั่นใจเกินไปเดี๋ยวมันล้มเหลว ล้มเหลวแล้วไงครับ ต่อให้คุณไม่มั่นใจ คุณก็ล้มเหลวอยู่ดี คุณมีสิทธิ์เลือกนะผมว่าคุณจะไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณกลัว หรือคุณจะมั่นใจในสิ่งที่คุณกลัว ถ้าคุณไม่มั่นใจสิ่งที่คุณกลัวเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแน่ๆ แต่ถ้าคุณมั่นใจเนี่ยไอ้สิ่งที่คุณกลัวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจริงครับ แต่เพราะว่าคุณมั่นใจ คุณเชื่อไปเรียบร้อยแล้วว่าไอ้ความกลัวเนี่ยมันจะพาตัวคุณไปในทิศทางที่ต้องการ แค่นั้นเองครับ เพราะว่าชีวิตหนึ่งชีวิต ถ้าเราไม่มีความมั่นใจในการทำอะไรเลยเนี่ย มันก็เหมือนกับเราเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตเลย มันก็เหมือนกับเราเนี่ยไม่ได้เปิดประตู มันก็เหมือนกับเราเนี่ยไม่ได้เปิดโอกาส มันเหมือนกับว่าเรากำลังเปิดประตูครับผม ประตูที่แบบเป็นประตูที่นับไม่ถ้วนเลย เราเปิดเข้าไปแล้วมันก็จะมีประตูอีกบาน เราเปิดเข้าไปแล้วมันก็จะมีประตูอีกบาน ถ้าประตูนั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วยหมอกควันแล้วก็ความมืด แน่นอนว่าคุณก็ไม่ค่อยมั่นใจแล้วจะเดินไปเปิดดีหรือเปล่า มันน่ากลัวจังเลย แต่ถ้าคุณเดินไปเปิด คุณก็จะเห็นว่ามันก็ยังมีทางไปอีก มันก็ยังมีประตูเนี่ยให้เปิดไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ และสุดท้ายเมื่อคุณเปิดไปเรื่อยๆเนี่ย ระยะทางที่คุณนั้นเปิดประตูไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็มาไกลพอสมควรแล้ว นี่แหละครับชีวิตของพวกเรา นี่แหละครับความมั่นใจ มั่นใจไปเถอะครับ เพราะว่ามั่นใจยังไงมันก็ดีกว่าไม่มั่นใจแน่นอน